จะเห็นว่าตอนนี้ตอนตีสี่แล้วเนี่ย แต่ว่าคนยังเต็มอยู่ ถ้าเปรียบเทียบตอนกลางวันเนี่ย จะดูว่าไม่มีอะไรเลยจะมีแต่ต้นไม้ต้นนี้แล้วก็สนามหญ้าโล่งๆ แต่ว่าดูตอนนี้ดู คนเต็มไปหมดเลย แล้วก็กำลังสนุกสุดเหวี่ยงกัน
มันไว้คืนชีพแล้ว ตอนนี้มันสุดๆไม่อยากให้จบเลยทุกคนมาแดนกันตอนกลางคืน
คือวันนี้พี่เต้เขาคอนเซปต์เขาคือมันใหญ่มากผมเลยอยากจะสู้ด้วยมันเยอะมากครับ ก็เลยเอาดีเจเมืองนอกด้วยแล้วก็ซูเปอร์สตาร์ดีเจอย่างพี่โดมมาด้วยครับ
จริงๆ แล้วมันเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของงานนี้อยู่แล้วอะฮะ Dancing Tree ของเราคือ ถ้ามองไปข้างหลังก็จะเห็นไฟเห็นทุกอย่าง ยังไงผมว่าไม่น่าจะกลับอะทุกคนอยากสนุกถึงเช้าอยู่แล้ว
คนไทยชอบทำอะไรใหญ่ๆอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะแข่งกันทำอะไรใหญ่ที่สุดนะครับ อันนี้ก็ใหญ่จริงๆครับ แต่ว่าอันนี้ผมว่าใหญ่แบบมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าหนึ่งมันไม่แออัดยัดเยียดไม่ได้เดินเบียดกันนะครับ เดินสบายๆก็ดีครับ
ใหญ่จริงครับเขาก็ทำไว้สมที่คุยครับ
อยากให้คนมากันเยอะๆครับ ก็ผมว่าถ้ายิ่งมาเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งแบบมีคนมาสนับสนุนแล้วก็คงจะแบบใหญ่มากไปกว่านี้อีกครับ